เอาล่ะครับผมมาพูดคุยกับน้ำพองน้อยใช้ค่าย
ส.สมหมายครับ
โอ้ลูกพี่นั่งดูลูกพี่จัดด้วย
ครับผม ครับผม
วันนี้ที่ลพบุรีด้วย
ครับผม
โอ้โหมาชนะเดือนใช่ไหม
ครับผม
ที่ลพบุรีเลย
ครับผม
วันนี้ มาแทนหรือเปล่า
ก็มาแทนรู้ตัววันจันทร์ครับรู้ตัววันจันทร์แล้วก็เป็นไข้
รู้ตัววันจันทร์ ฮะ
3 วัน
รู้ตัววันจันทร์
ครับ
เป็นไข้3 วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
วันพฤหัสก็ทำหนักเลยครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วได้ลงได้เร่งอะไรไหมนี่
ก็ไม่ได้เล่นครับก็ผมมาซ้อมเหมือนผมเพิ่งต่อย2 อาทิตย์ก่อนครับ
โอ
ก็มาซ้อมทำร่างกายแล้วก็ลูกพี่เห็นซ้อมก็เอาเข้าเวรแทนครับ
้ เป็นไงบ้างนะสภาพร่างกายวันนี้เอาถามถึงสภาพร่างกายก่อน
ก็ สภาพร่างกายไม่ดีครับ
เพราะอะไร
ก็แย่เหมือนกันครับ
เหรอ
ก็ไม่สบายด้วยแล้วก็น้ำหนักบีบด้วยครับ
อ๋อปกติชกพิกัดเท่าไหร่
134ครับ
อ๋อวันนี้ล่ะ
132ครับ
แล้ววันนี้ทำไมเราชนะได้เพราะอะไรอ่ะ
พอใจฮึดสู้ครับ
โอ้ใจฮึดสู้เลย
ครับผม
ฮึดสู้เพื่อใคร
ก็เพื่อรักษาหน้าลูกพี่แล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนครับ
รักษาหน้าพี่ด้วย
ครับผม
โอ้วันนี้ เราสาวยกแรกเป็นยังไงบ้างโดน
โอ้สาม
ยังไง
ยกผมนั่งคิดแล้วเพราะว่าเจาะหาช่องเจาะน้องเขาไม่ได้ครับ
เหรอ
เพราะว่าเขาแข็งแกร่งจริงครับ
แล้วทำยังไงถึงได้เอา
ยกสี่ก็
ยกสี่
ตอนนั่งให้น้ำก็เทรนเนอร์ก็กระตุ้นว่า เดี๋ยวลูกพี่กรุงเสียหน้าเดี๋ยวลูกพี่ด่าเพราะว่ามันสามยกมันขาดเลยครับ
โอ
สามยก้มันทำท่าจะจบแล้วครับ
โหคิดไหมว่าจะกลับมาได้อะ
ก็คิดเหมือนกันครับเพราะว่าผมก็คิดตลอดว่าผมชกแต่เบอร์ใหญ่แล้ววันนี้เพราะชนะมาได้แล้วครับ แล้วน้องเขาเพิ่งขึ้นมาก็เราต้องทำให้ได้ครับ
โอ้โหวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
26 ปีครับ
26 ปีจังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเคยไปสัมผัสวันมายัง
ไปมา2 ทีแล้วครับ
ลูกพี่ให้ไป2 ทีแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โบนัสไปหนึ่งก็ชนะคะแนนไปหนึ่งครับ
ชนะ เหรอว่าเก็บเงินเก็บทองได้เป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยังครับยังครับ
ยังเหรอ เอาให้ได้นะ
ครับผม
เอาให้ได้วันนี้น้ำพองเขาทำสำเร็จแล้วครับ
ครับ
วันนี้การต่อยจะน้อยไปแต่ว่าใจไม่น้อยนะครับผมโอ้โหเร่งแซงในท้ายเกมเลย
ครับผม
น้ำพองน้อยมีอะไรจะฝากขอบคุณใครบ้างบอกไว้เลยน้อง
ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อในตัวผมครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับผมน้ำพองน้อยกลับมาแล้วครับ